เทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและตรวจคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ที่เดินทางมารับข้าวสารอาหารแห้งและข้าวกล่องในโครงการรวมน้ำใจประชาบวรไม่ทิ้งกันในวันที่สามวันสุดท้ายค่ะ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นและอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนเข้าร่วมการจัดกิจกรรมโครงการรวมน้ำใจประชาบวรไม่ทิ้งกันในการมอบข้าวสารอาหารแห้งและข้าวกล่องให้กับชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและประชาชนทั่วไปของศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกดำเนินงานโดยคณะสงฆ์ตำบลแม่สอดเขตหนึ่งและเขตสองในวันนี้ที่วัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ร่วมอำนวยความสะดวกพร้อมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนตรวจคัดกรองวัดไข้ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิดให้กับผู้ที่เดินทางเข้าออกมาร่วมในพิธีดังกล่าว ศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยคณะสงฆ์ตำบลแม่สอดเขตหนึ่งและเขตสองประกอบไปด้วยวัดมณีไพรสนวัดตรีรัตนารามวัดบุญยวาสวัดแม่ซ้อนนาด่านวัดสุนทรีกาวาสวัดชุมพลคีรีวัดอรัญญเขตวัดดอนชัยวัดสักทองและวัดดอนแก้วร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาในการเป็นเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากได้ทำการมอบข้าวสารอาหารแห้งและข้าวกล่องให้กับชาวชุมชนตาลเดี่ยวชุมชนสองแควหนึ่งชุมชนสองแควสองชุมชนอินทรคีรีชุมชนประชารักษ์และชุมชนบัวคูณจำนวนเก้าสิบคนและข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มให้กับประชาชนโดยทั่วไปจำนวนสี่ร้อยกล่อง